น่าน่าสนใจคำนี้มากเลยพี่พี่พูดว่า
ครับ
Google ไม่เจอความหมายก็คือว่าคนคิดว่าอยู่หลังคอมแล้วมันคือทุกอย่างที่ให้ความสุขคุณได้แล้วอ่ะ
อ่า คือรู้นะมันเป็นเนื้อหาของความรู้แต่ประสบการณ์คุณจะไม่ได้
เออ ใช่แค่รู้ไง
จริงๆเราต้องการที่จะรวบรวมขนส่งทุกเจ้าไม่ว่าจะเป็นเจ้าเล็กหรือว่าเจ้าใหญ่
อืม
อ่า
อะไรก็อยากจะให้เป็นครบวงจรอยู่ในแพลตฟอร์มเราได้หมดเลยไม่ว่าคิดถึงเรื่องขนส่งก็คิดถึง
เออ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 
ชิปป๊อบ ได้เลยอะไรเงี้ยค่ะ
เอ่อหลายๆท่านที่เราคุยมาเนี่ยก็จะเป็นในมันจะมี attitude บางส่วนบางอย่างนะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะต้องฟังจากน้องโบว่าเอ๊ะเหมือนกับหลายๆคนที่เราคุยกันมาไหม
ครับ อืม
อ่านะครับตอนนี้เป็นยังไงทำอะไรอยู่ฮะ
ตอนนี้ปัจจุบันเป็น CTO อยู่ที่เว็บไซต์ ชิปป๊อบ ค่ะ สตาร์ทอัพตัวหนึ่งเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ที่เกี่ยวกับเรื่องของการจัดส่งสินค้าจัดส่งพัสดุต่างๆนะคะ
ครับการจัดส่ง
C เดี๋ยวตำแหน่งก่อนตำแหน่งก่อน CTO อธิบายก่อน <laughs> เอออ่ะ
อ่ะเอาตำแหน่ง เอ่อมีหลายซีแล้วกันพี่มีกันเยอะมากอ่ะ
<laughs> โอเค CTO ก็คือย่อมาจาก Chief Technology Officer ค่ะ
อ๋อ
อืม
ก็คือโบด้วยความที่โบเริ่มทำสตาร์ทอัพตัวนี้มาตั้งแต่เริ่มเลย
โอเค อืม
ใช่โบก็เป็นดูเป็นคนที่ดูแล part ในเรื่องของโปรแกรมเมอร์ programming ทั้งหลายซอฟต์แวร์ Product
อืม
ของตัว ชิปป๊อบ
ครับ
ทั้งหมดอะไรเงี้ยค่ะที่เกี่ยวกับเว็บไซต์แอปพลิเคชัน
อืม
อืม
ที่เราจะสามารถให้กับลูกค้าให้ให้เข้าถึงลูกค้าได้ประมาณเนี้ยค่ะ
ตั้งแต่ pitch deck มาเนี่ยชื่อนี้เลยป่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อชื่อนี้มาตั้งแต่ต้นเลย
ชื่อนี้มาตั้งแต่ต้นมีแค่ rebrand เรื่องของสีเฉยๆค่ะ
อ๋
อ๋อ
ตอนแรกเราจะเป็นสีส้มแล้วเรา
อ
rebrand กลับมาเป็นสีฟ้าให้
อืม
โอเค
มันดูแบบโทนเย็นๆเพิ่มขึ้นนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ
แต่อันนี้คือเป็นเราเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าเราเป็นผู้บริหารเป็นผู้ถือหุ้นด้วยเป็นเจ้าของด้วยนั่นแหละเออแต่ว่าเป็นตำแหน่งที่ดูแลด้านเทคนิคทั้งหมด
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะจริงๆก็คือโบจอยตัว
อ่าโอเค
ชิปป๊อบ เนี่ยมากับน้องอีกคนนึงที่รู้จัก
ครับ
ในค่าย วาย ดับเบิลยู ซี แล้วก็รู้จักกันอีกทีตอนอยู่ในเว็บไซต์เด็กดีเนี่ยค่ะ
อืม อ๋
อืม
ใช่
อคุณพูดถึงค่ายนี้บ่อยมากเลยมันคือจุดเริ่มต้นจริงๆ
ในหลายๆอย่างค่ะใช่
ในหลายๆอย่างเจอแก๊งเพื่อนเจอคนรู้
ใช่ค่ะ ใช่
อ่า
ใจคนอะไรที่แบบมาช่วยกันทำได้
อืม ถ้าถ้าออกไปแข่งขันออกไปทำกิจกรรมอะเดี๋ยวก็เจอ
ใช่ค่ะ
เออ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะถ้าอยู่กับที่ไม่เจอหรอก
เออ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 ใช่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 เอาไปแข่ง
ใช่ไหมฮะถ้าถ้าคิดว่าจะ
ใช่ค่ะ
เอาลงสนาม
search ใน Google แล้วอ่านมันก็ไม่ใช่มันไม่ใช่ประสบการณ์ตรงนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
มันอาจจะเป็นความรู้แต่ว่าทำจริงก็ไม่ได้อีก
ใช่
ใช่
ไม่รู้จักคนอีกใช่ไหม
<laughs> ทฤษฎีเป็นอย่างหนึ่งแล้วก็ปฏิบัติเราก็อาจจะเจออีกแบบหนึ่งค่ะ
อ่า
น่าน่าสนใจคำนี้มากเลยพี่พี่พูดว่า
ครับ
Google ไม่เจอความหมายก็คือว่าคนคิดว่าอยู่หลังคอมแล้วมันคือทุกอย่างที่ให้ความสุขคุณได้แล้วอ่ะไปชี้
อ่า ก็เด็กสมัยนี้เขาก็คิดนะ
มันไม่ใช่
อืม
ว่าบางทีไปเรียนหนังสือเขาบอกว่า
ไง อืม
บางทีไม่ทางถามครูอะถาม Google รู้เยอะกว่า
อืม
คือรู้นะมันเป็นเนื้อหาของความรู้แต่
เออ ใช่แค่รู้ไง
ใช่ค่ะ
ประสบการณ์คุณจะไม่ได้
<laughs> ไม่ได้
ใช่ค่ะ
คือตรงเนี้ยบางทีเขาคือเขาคิดในวัยของเขาไงเราเราไม่ได้ว่าเขานะแต่ในวัยเขาเขาคิดว่ามันก็มีอยู่แล้วไม่ต้องเข้าห้องสมุดด้วย
ต้องเจอคน อืม ใช่ อืม
อืม
แล้วความรู้เยอะมากแต่ความรู้ในนั้นก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะถูกหมดด้วยนะเพราะบางอันเนี่ยเขียนขึ้นมาโดยไม่พรูฟ
อืม อืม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  อ่าอ่า
มันไม่เหมือนงานงานวิจัยอะที่มี reference อ้างอิงอะนะไม่งั้นเขาจะมีทำไม
อืม อืม ใช่
อ่ะมันมีระบบกลั่นกรองอยู่ใช่ไหมฮะ
อืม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 
ใช่ค่ะ
แต่เดี๋ยววกกลับมาอีกรอบอาจารย์
อืมอืม
เมื่อกี้ C แรกใช่ไหม
อ่าอ่า
ซีที โอ ก่อน
ซี ที โอ
พี่ได้ยินมาหลาย C มากอ่ะให้ความรู้ให้ความรู้กับผู้ฟังหน่อยว่าไอ้สารพัด
อ่าอ่า
C เนี่ยเอาเอา
ที่ใช้อยู่อ่า
เอาเฉพาะที่บริษัทก็ได้อ่ะ
โอเค
ที่บริษัทใช้อยู่
ค่ะก็ถ้าใน Shippop เลยจริงๆเนี่ยจะมี ซี อี โอ เนาะอันนั้นต้องมีทุกบริษัทอยู่แล้วก็คือเป็น Chief Everything Officer ใช่หรือเปล่า
อืม everything <laughs> executive ไป everything everything
Executive ก็คือทำทุกอย่างในบริษัทใช่ไหมคะ
เอ อ ซี อีโอ
มีซี อี โอ แล้วก็โบจะเป็น ซี ที โอ ก็คือ Chief Technology Officer เนาะอีกตำแหน่งหนึ่งที่มีก็คือดูแลใน
ครับ อืม
part ของ Operation
ครับ
Marketing Support Sales อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นซี
อืม
โอ โอ Chief Operation Officer นะคะ
อืม ครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ซี เอฟ โอ ก็คือดูในด้านของการการเงิน Finance ต่างๆ Accounting ใช่ไหมคะ
ครับ อืม finance อืม อืม
แล้วก็อีกอ่าอีกตำแหน่งหนึ่งที่เราเพิ่งกำลังจะเริ่มมีขึ้นมาก็คือ
ครับ
ซี พี โอ ก็คือ Chief Product Officer
อืม อืมอืม
ค่ะก็คือในดูแลในเรื่องของ Product โดยตรงเลยซอฟต์แวร์โดยตรงเลยประมาณนี้ค่ะว่า roadmap ของ
อืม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 
Product นั้นๆเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางไหนเราจะ
อื
go ในยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับ Product นั้น
ม ที่องค์กรประมาณกี่ท่านครับขนาดไซส์
ตอนนี้ปัจจุบันเกือบร้อยท่านค่ะประมาณเก้าสิบกว่าท่านตอนนี้ค่ะ
เออ อืมคืออดีตอะเขาจะมีแผนกแล้วก็เรียกว่าผู้จัดการเรียกอะไรอย่างนี้แหละแต่อันนี้คือไม่ใช่พอมันมีคำว่า
ค่ะ
chief เนี่ยก็หมายความว่าคุณต้อง make decision และคุณต้องรับผิดชอบไปเลย
ใช่ค่ะ
อืม
มันเป็นข้อดีที่มันพัฒนามาจากคำว่า manager สมัยก่อนเพราะ manager สุดท้ายก็ไปถาม director อยู่ดีว่าใช่ไหมมันไม่มีคนตัดสินใจแต่พอคำว่า
อืม
chief เนี่ยมันกลายเป็นว่าคุณรับผิดชอบด้วยนะ
ใช่ค่ะ
อืม
แต่คุณก็มีอำนาจในการตัดสินใจด้วยอ่า
ใช่
ตอนตอนแรกเข้าใจว่า
มันมันมัน
chief เนี่ยคือแต่ละ chief คือกดราคาให้ถูกให้หมด ไม่ใช่ใช่ไหม
<laughs>
ก็น่าจะประมาณนั้นเหมือน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
กันในช่วงแรกๆใช่ไหมคะ
โอเคโอเคก็ก็เป็นผลประโยชน์ของของการทำธุรกิจเนาะเราก็พยายามทำ
อืม ครับ
cost ให้มันต่ำก็ก็เรื่องปกตินะแต่แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยการขึ้นมาเป็น
อืมอืม
chief ได้ก็ต้องมีความสามารถในการจัดการสูงอยู่เหมือนกัน
ใช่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 อืม
นะ โอเคครับก็เมื่อกี้เราทราบตำแหน่งแล้วเนาะนะครับก็ไม่ใช่ตำแหน่ง chief นะที่ว่าไปกดให้ถูกให้หมดนะแต่ว่าเป็นเป็นความสำคัญในการบริหารจัดการมากกว่าเนาะเรารู้แล้วว่าว่าแต่ละ
อืม
chief เนี่ยคืออะไรนะครับ
อืม
ตอนนี้อยากจะรู้เรื่องของเอ่อตัวของบริษัทที่คุณโบดูแลอยู่นะครับ
อืม
มันเป็นบริษัทเกี่ยวข้องกับอะไรทำเรื่องอะไรอยู่นะครับลองอธิบายให้ผู้ฟังเนี่ยเขาเขาเขาเข้าใจบริษัทเราหน่อยว่าเราทำอะไรอยู่
โอเคค่ะก็โบอยู่ที่บริษัท Shippop เนาะเป็นสตาร์ทอัพตัวหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับอ่าเป็นเป็นตัวกลางในการรวบรวมขนส่งทุกๆเจ้าถ้าเราถึงขนส่งเนาะเราก็จะนึกถึงไปรษณีย์ไทยเคอรี่แฟลชใช่ไหมคะอ่าเราเนี่ยรวบรวมทุกๆขนส่งในประเทศไทยทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นขนส่งที่เป็น
อืม
Express
อืม
หรือว่าขนส่งที่เป็น On Demand เช่น Grab Lalamove Skootar
อืม อืม
พวกนี้ก็คือสามารถเปรียบเทียบราคาบนหน้าเว็บไซต์ของเราแล้วก็รอขนส่งมารับถึงที่หน้าบ้านหรือว่าเอาไป
อืม
drop ที่สาขาของแต่ละผู้ให้บริการก็ได้หรือว่าสาขาของ
ครับ
Shippop เองที่เป็นออฟไลน์เราก็มีอยู่ประมาณ
อืม
หนึ่งพันสองร้อย สาขาทั่วประเทศ
อืม
ค่ะ คร่าวๆประมาณนี้ก็คือสำหรับลูกค้าที่ต้องการที่จะส่งพัสดุไม่ว่าจะคิดถึงเรื่องของการจัดส่งจากที่หนึ่งไปอีกจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งเนี่ยเราก็คือสามารถเข้าเว็บไซต์
อืม อืม
Shippop แล้วก็มาสร้างรายการระบุต้นทางระบุปลายทางระบุน้ำหนักระบุขนาดกล่อง
อืม
เว็บไซต์เราจะสามารถเปรียบเทียบราคาให้ในแต่ละขนส่งเราก็เลือกใช้บริการได้เลยว่าจะต้องการใช้ขนส่งเจ้าไหนเงื่อนไข
อืม
อืม
เป็นอย่างไรค่ะ
แล้วก็จ่ายตามราคาที่คุณจ่ายหน้าหน้าร้านไปรษณีย์ก็ราคาเดียวกันนั่นแหละ
อ่า ใช่ ใช่ค่ะ
แต่เราเป็น service ที่ว่าเข้าไปแล้วก็เปรียบเทียบราคาให้ด้วย
ใช่ค่ะเปรียบเทียบ
อ่าต้องต้องบอกให้เขาเน้นเข้าใจตรงนี้อ่า
ใช่ค่ะเราเปรียบเทียบราคาให้แล้วคุณสามารถจองขนส่งได้ผ่านหน้าเว็บไซต์เรา
อืม
อืม
เลยชำระเงินผ่านหน้าเว็บไซต์เราเช่นกัน
อ่า
ใช่แล้วเราก็จะพิมพ์ออกมาเป็นใบปะหน้าตัวหนึ่งให้ generate เป็นใบปะหน้าให้แล้วคุณก็สามารถนำหมายเลข
อืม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 
tracking code ตัวเนี้ยส่งให้กับลูกค้าของคุณได้เลยทันที
อืม อืมโดยไม่ได้เก็บ membership อะไรเพิ่มไม่ได้เก็บค่าธรรมเนียมอะไรเออ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันก็เลยสะดวกตรงที่ว่าเปรียบเทียบนี่แหละ <laughs> มันสะดวกตรงเปรียบเทียบนี่แหละเออจริงช่องว่างคือเรื่องนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าแต่ละขนส่ง จริงๆ pain point เริ่มต้นมาเลยก็คือมาจากเรื่องนี้ใช่ค่ะคือพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เขาอาจจะไม่รู้จักขนส่งใหม่ๆจริงๆแล้วมี่ให้บริการอย่างเมื่อก่อนสมัยก่อนจะมี
ที่ว่า ใช่ไหมเออผมมองว่า pain point เรื่องนี้ ใช
Alpha Fast ที่เอาให้บริการในกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยดีมากเลยวันเดียวถึงแล้วพรุ่งนี้ถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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  ชื่ออะไรนะครับไม่รู้เรื่องเลย
Alpha Fast ปัจจุบันก็คือปิดตัวไปแล้วนะคะ
อ๋อไปเจอไปแล้วเออโอเคโอเค
ใช่ก็คือปัจจุบันพอเจอโควิดเจออะไรตอนนี้ก็เริ่มปิดตัวไปแล้วบางบางขนส่งใช่ค่ะ
เออ อืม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  แล้วพวกบริไอ้พวกแบบสมัยก่อนผมเคยใช้อ่ะไปฝากตามรถทัวร์ไปอะไรเงี้ยมีกันอยู่ไหม
อ๋อปัจจุบันก็ยังมีอยู่ค่ะใช่แต่ว่าเขา
ก็ยังมีใช่ไหมเออเออเออแต่ไม่ได้อยู่ในระบบเราหรอกผมถามเฉยๆ
ไม่ยังไม่อยู่เคยเคยจริงๆแล้วเคยคุยเพื่อจะให้มาอยู่ในระบบเหมือนกันนะคะแต่ว่ามันก็
<laughs> ผมถามเฉยๆอ่าเพราะมีบริษัทขนส่ง
ใช่เพราะว่าเราจริงๆเราต้องการที่จะรวบรวมขนส่งทุกเจ้าไม่ว่าจะเป็นเจ้าเล็กหรือว่าเจ้าใหญ่อะไรก็อยากจะให้เป็นครบวงจรอยู่ในแพลตฟอร์มเราได้หมดเลยไม่ว่าคิดถึงเรื่องขนส่งก็ให้คิดถึง
อืม อ่า เออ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 
Shippop ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ต้องการจะจัดส่งอะไรก็คือให้คิดถึง Shippop ได้เลย
เออเพราะ pain point เขาดีไงเขาหาจุดตรงนี้แหละอืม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 
ใช่
อืม
ใช่ค่ะ
อืมอืม
ก็เป็นแพลตฟอร์มที่เชื่อมทุกอย่างมาที่เดียว
ใช่
จบ
ใช่ค่ะ
ครับ
ไม่ต้องไปที่อื่นไม่ต้องไปนั่ง search หาให้เหนื่อย
แล้ว shop อยู่ที่ไหนบ้างครับตัวพันสองร้อยสาขา
ใช่ ก็จริงๆเราเป็นเหมือนเป็นขายแฟรนไชส์ให้กับ เอส เอ็ม อี หรือว่าผู้ประกอบการที่ต้องการที่จะเปิดหน้าร้านสาขาเหมือนเราต้องการไปเปิดแฟลตโฮมเราต้องการไปเปิด
อ๋อ อืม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 
Kerry Shop หรือเราต้องการเปิดเคอรี่เปิดเจ
อืมอืมก็เปิดอันนี้อันเดียวเลย
แอนด์ ทีก็เปิด Shippop เจ้าเดียวเรามีทุกขนส่งให้คุณใช้บริการได้เลยแล้วก็เป็นซอฟต์แวร์ให้กับคนที่อยู่ในหน้าร้านสาขาเนี่ยทำรายการคนที่ไม่ใช้ใช้เว็บไซต์ไม่เป็นอย่างเช่นเราอาจจะเป็นแม่บ้านอยู่ที่แถวหมู่บ้านหมู่บ้านนึงอะไรเงี้ยค่ะใช้ใช้เว็บไซต์ไม่เป็นก็เดินมาที่สาขานี้ต้องการที่จะส่งของก็เดินเข้ามาเอาของ
อืม อ๋อ อ่าฮะ อ๋อ อืมฮึอืมฮึอืมฮึ อ่าโอเค
วางไว้แล้วเขาก็อาจจะห่อให้ใส่กล่องให้แล้วก็ทำเรื่องของการจัดส่งให้เลย
อืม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  โอเค
ใช่ค่ะ
คืนคืน
เอ่อ
ก็มีบริการที่เป็นออฟไลน์ด้วย
ทุนคืนทุนเท่าไหร่กี่เดือนกี่ปีเดี๋ยวจะไปทำบ้าง
<laughs> อันนี้ อันนี้ขึ้นอยู่กับสาขาขึ้นอยู่กับพื้นที่ตรงนั้นด้วยอย่างเช่น
<laughs>
อ่า
สาขาที่ success เลยจริงๆเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้นั่งอยู่ในร้านเฉยๆแต่ว่าเขาอาจจะต้องออกไปหาลูกค้าแล้วก็ไปเหมือนแบบเก็บลูกค้า
อืม
อืม
เข้าในพื้นที่ area นั้นๆมา
ครับ
อืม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 
เป็นยอดของตัวเองด้วยใช่ค่ะเพราะว่าส่วนต่างที่ได้ก็คือเป็นส่วนต่างที่ได้จากทาง Shippop อีกทีนึงอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ไปขายราคาที่
อืม
mark up เพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม